โลโลโลโจโจสวัสดีครับจองวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับ เรื่องของไวรัลนะครับ เป็นคลิปไวรัลดัง เมื่อ 13 ปีที่แล้วเลยนะ ยอดรับชมบน YouTube เนี่ย ทะลุ 881 ล้านครั้งนะฮะ เขาชื่อคลิปว่า Charlie bit my finger ก็ประมาณว่าชาลีกัดนิ้วฉันเป็นคลิป 56 วิของ เด็กชาย2คนนะครับ คนหนึ่งเป็นทารก อีกคนหนึ่งโตขึ้นมาหน่อย ก็ เป็นคลิปที่ เรียกว่าเป็นไวรัลของยุคนั้นน่ะ แล้วก็โด่งดังมาจนถึงปัจจุบันน่ะ เป็นคลิปที่2พี่น้องเนี่ยเล่นกันนะครับ แล้วเจ้าหนูชาลีเนี่ย เจ้าหนูที่เป็นทารกกัดนิ้วพี่ชายนะครับ จนพี่ชายร้อง โอ้ Charlie bit my finger แล้วก็หัวเราะ แล้วก็ยิ้มเป็นคลิปแบบน่ารักน่ารักอ่ะ มันสร้างยอดการรับชมกว่า 881 ล้านครั้งนะครับ ที่มันกลายมาเป็นที่พูดถึงในวันนี้เนี่ย เพราะต่อไปนะฮะ จะไม่มีอีกแล้วนะครับ เหตุผลนะฮะที่มันจะไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยกำลังจะถูกประมูลในรูปแบบของ NFT นะครับ หรือสินทรัพย์ดิจิทัลรูปแบบใหม่ในรูปแบบของเหรียญนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญคริปโตอาร์ตนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสะสมงานศิลปะ งาน digital footprint งานคลิปวิดีโอ งาน อะไรก็ตามที่อยู่บนโลกออนไลน์อ่ะ ซึ่งถ้าถูกซื้อไปโดยใครแล้วเนี่ย เจ้าของก็จะมีสิทธิ์ใน คลิปหรือว่าเนื้อหานั้นเนี่ยแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ก็เป็นการลงทุนในรูปแบบของคริปโตอาร์ตนะ เรื่องของสกุลเงินดิจิตอลที่เกี่ยวกับผลงานในโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปไวรัลดังเมื่อ 13 ปีที่แล้วก็ถูกประมูลไปด้วยนะครับ และแน่นอนอย่างที่บอกว่าเมื่อผู้ที่เขาประมูลหรือว่าซื้อผลงานนั้นไปเนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ผลงานนั้นแต่เพียงผู้เดียว พอเป็นอย่างนี้ครับ คลิปดังกล่าวบน YouTube ที่มียอดวิวทะลุ 800 ล้านครั้งเนี่ย ก็ จะต้องถูกลบออกไปนะครับ เพื่อส่งต่อผลงานนั้นไปยังเจ้าของคนใหม่นะครับ ที่เขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้ เอาไปทำมีมในช่องตัวเอง เอาไปทำภาพเป็นเนื้อหาในรายการของตัวเอง คือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คนใหม่พูดกันง่ายๆ ซึ่งเจ้าของช่องเนี่ย HDCYT เนี่ยที่ลงคลิปนี้เป็นครั้งแรกเมื่อ 13 ปีที่แล้วเนี่ย ซึ่งก็คือพ่อของเจ้าเด็กชาลีนะ คนหัวโล้นเนี่ย แล้วก็ แล้วก็พี่ชายนะครับที่ชื่อแฮร์รี่ นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคลิปมัน 13-14 ปีที่แล้วเนี่ยทั้งสองคนก็โตแล้วนะฮะเรามีภาพให้ชมด้วยนะฮะนี่ฮะ พี่ชายกับน้องชายก็มาทำท่าแบบเดิมเลยแบบ 13 ปีที่แล้วที่หลายคน คุ้นเคยแล้วก็หลงไหลในความน่ารักของเด็ก2คนนะครับเจ้าหนูชาลีเนี่ยตอนเด็กเนี่ยอาจจะเป็นแรปเปอร์นะฮะ ตัดผม skinhead นะฮะโตมาก็เริ่มอยากจะแบบเป็นผู้เป็นคนครับก็ไว้ผมนะก็ผมก็พูดเลอะเทอะครับเนี่ยฮะปัจจุบันพี่ชายกับน้องชายก็โตกันแล้วนะครับแล้วก็ยังกัดนิ้วกันอยู่ครับไม่รู้มันโตยังไงครับยังมาเล่นกัดนิ้วกันนะ ก็สรุปนะครับคลิปไวรัลที่ชื่อว่า Charlie bit my finger again ชาลีนายกัดนิ้วฉันอีกแล้ว ก็จะถูกลบไปจาก YouTube นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเรียกว่าใจหายครับมันเคยครองแชมป์ยอดวิวสูงสุดบน YouTube ในปี 2007 แล้วก็ปี 2009 เนี่ย ตลอดระยะเวลา 13 ปีที่เผยแพร่บน YouTube เนี่ยเรียกว่าเราก็คงจะคิดถึงพี่น้อง ชาลีแฮร์รี่กันนะครับแล้วก็ ไม่ได้ตายนะครับก็แค่ถูกซื้อผลงานไปไปดูผลงานในช่องเขา HDCYT มีผลงานอื่นๆอีกนะฮะตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 3.88 แสนคนนะครับ คลิปก็ เผยพัฒนาการของ เจ้าหนูชาลีแล้วก็พี่ชายแฮร์รี่มาตลอดนะครับเนี่ยคลิปล่าสุดก็10 เดือนที่ผ่านมานี่เองอาจจะมีคลิปใหม่ที่เป็นไวรัลก็ได้ครับคุณพ่อเขาก็พยายามถ่ายทอดการเติบโตของ เจ้าหนูชาลีที่เป็นเจ้าของไวรัลกัดนิ้วฉันนะครับชาลีกัดนิ้วฉันมาเรื่อยๆนะครับไปติดตามกันได้นะครับยังไงซะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ